ว่ามีความคืบหน้ามากเลยแล้วครับผมอีกไม่นานก็คงจะแล้วเสร็จนะครับนั่นครับไปเชื่อมกับลานสกายวอล์กตรงนั้นเลยละครับผมซึ่งลานสกายวอล์กใหญ่โตแบบนี้นะครับจะมีอยู่2จุดนะครับจุด นั่นแหละครับเป็นโครงกลางลงน่าจะเป็นบันไดลงคล้ายกับ รถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าสกายวอล์กบางกะปิคืบหน้าไปถึงไหนแล้วเดี๋ยวเราไปตั้งแต่ต้นทางเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสถาบันนิด้านะครับผมถ้าเรามองไปทางนี้นะครับเราก็จะเห็นจุดเริ่มต้นของสะพานข้ามแยกบางกะปินะครับที่จะขึ้นจากถนนเสรีไทยไปลงลาดพร้าวนะครับผม ซึ่งสะพานข้ามแยกบางกะปิตัวนี้ก็เปิดให้ใช้งาน 100% แล้วนะครับแต่ยังมีบางส่วนที่กำลังก่อสร้างอยู่ นี่แหละครับจุดที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คือสกายวอล์กนั่นเอง ซึ่งสกายวอล์กนี่ก็มาจากสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินะครับน่าจะมาสิ้นสุดกับตรงจุดนี้แหละครับ ซึ่งจะเชื่อมกับสะพานลอยหน้าวัดศรีบุญเรืองนะครับ นี่แหละครับจุดเชื่อมต่อนะครับก็จะเชื่อมกับสะพานลอยตัวนี้นะครับอนาคตเขาก็จะตัดราวเหล็กตรงนี้ออกนะครับ เพื่อไอเชื่อมกับสะพานลอย และสามารถลงไปทางวัดศรีบุญเรืองได้ หรือจะไปทางแฟลตคลองจั่นก็ได้นะครับผม ซึ่งสองฝากฝั่งก็จะเป็น ชุมชนนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นชุมชนที่อยู่อาศัยนะครับผม และไปทางนี้ก็สถาบันนิด้านะฮะ สถาบันการศึกษาที่สำคัญการนิด้าและก็ไปทางนี้ก็วัดศรีบุญเรืองนั่นเอง เนี่ยครับเมื่อลงจากสกายวอล์กก็มาทางนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปวัดศรีบุญเรืองนะครับเดินเข้าไปข้างในเลยนะครับวัดจะอยู่ติดกับคลองแสนแสบนะครับ และหน้าวัดก็จะเป็นท่าเรือวัดศรีบุญเรืองนะครับที่จะไปสู่ ประตูน้ำนะครับผม จะผ่านเดอะมอลล์ประตูน้ำไปทางนู่นเลยนะครับผม ซึ่งก็จะเห็นว่าคืบหน้าไปเยอะมากแล้วนะครับผม อีกไม่นานก็คงจะแล้วเสร็จนะครับตลอดสายทางเลยนี่คือจุดที่อยู่ปลายทางนะครับไปเราไปดูจุดอื่นกันบ้างนะครับ ไปกันเลย ซึ่งจุดตรงนี้ก็ใกล้กับทางลงจากถนนลาดพร้าวมาลงเสรีไทยนะครับสะพานข้ามแยกบางกะปินั่นเอง ซึ่งถ้าเราได้ยินเสียงบรรยากาศการก่อสร้างนะครับจะดังเก้งข้างเก้งข้างเก้งข้างเลยนะครับผมแปลว่าเขาเร่งก่อสร้างกันนะครับ เพราะว่าการก่อสร้างมันต้องอยู่ภายในสัญญานะครับถ้าแล้วเสร็จไม่ตามสัญญานะครับก็จะมีค่าปรับนั่นเองนะครับผม ดังนั้นการก่อสร้างต้องแล้วเสร็จตามสัญญาที่เขากำหนดนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมจะเดินไปทาง ตลาดบางกะปินะครับ ซึ่งผมสังเกตเห็นว่า ฟุตบาทฝั่งนี้นะครับฝั่งขาเข้าเมืองเล็กมากเลยนะครับทำไมมันเล็กอย่างนี้ มันต้องใหญ่กว่านี้สิ แต่รถมาก็ติ่งหูเลยเนี่ย จากจุดนั้นมาตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ยังไม่วางคานเลยนะครับผม นี่แต่ว่า มีตัวยื่นมาแล้วตัวรองรับแล้วนะครับ แต่ตัวพื้นสะพานยังไม่วางนะครับผม แต่น่าอีกไม่นานแล้วครับผมเพราะว่ามีตัวนี้แล้วก็วางเป็นโครงสำเร็จนะครับ ซึ่งไปข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็นแยกบางกะปินะครับ ซึ่งจุดนี้จะเห็นโครงลากยาวมาแล้วนะครับเป็นโครงสะพานนะครับ ซึ่งมาเชื่อมกับตรงนี้นะครับเป็นลานสกายวอล์กนะครับ และก็จะมีจุดทางขึ้นลงนะครับ เนี่ยครับตรงนี้เขาจะเห็นเสาทำทางขึ้นลงนะครับเพื่อให้คนที่เดินสกายวอล์กได้ลงจากสกายวอล์กลงสู่ฟุตบาทนะฮะ ซึ่งเขากำลังมีการส่องกล้องกันอยู่นะครับว่าจะวางรากฐานลงตรงไหนนะครับ และตรงนี้ก็ ลานสกายวอล์กนั่นเอง และตรงนี้เข้าไปถนนพ่วงสิรินะครับอนาคตนะครับจะเป็นรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลพาดผ่านเพื่อไปเชื่อมกับแยกลำสาลีนะครับผม และริมคลองแสนแสบเราจะเห็นเขาสร้างคอนโดสูงใหญ่อยู่นะครับโนน ซึ่งเกิดขึ้นหลายคอนโดเลยนะครับริมคลองนี้นะครับผมเพราะฝั่งนู้นก็จะเป็นรถไฟฟ้าสายสีส้มนั่นเอง และไปตรงแยกบางกะปิก็รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนั่นแหละครับ ซึ่งลานสกายวอล์กใหญ่โตแบบนี้นะครับจะมีอยู่2จุดนะครับจุดนี้นะครับตรงแยกเข้าถนนนวมินทร์และอีกจุดก็ตรงตลาดบางกะปินะครับ ซึ่งลานสกายวอล์กตรงนี้ก็อยู่หน้าสำนักงานเขตบางกะปินั่นเองแล้วครับผม นี่ และฝั่งนู้นนะครับตรงที่เป็นสวนนะครับ ก็จะมีทางลงแล้วนะครับนั่นก็ทำบันไดทางลงแบบนั้นเลย นั่นแหละครับเป็นโครงทางลงน่าจะเป็นบันไดลงคล้ายกับ รถไฟฟ้านะครับ แบบนั้นแหละครับ จากลานสกายวอล์กตรงนี้นะครับเราไปกันต่อนะครับผม มุ่งหน้ากันไปต่อ ไปตรงพันทิพย์นะครับใครไม่อยากไปพันทิพย์บ้างไม่อยากจะไปพันทิพย์แต่เราจะไปพันทิพย์นะ ซึ่งฝั่งอีกฝั่งหนึ่งหน้าสำนักงานเขตนะครับก็จะเป็นทางลงด้วยเช่นกันนะครับนี่ ก็มีเสาทางลงละ เนี่ยลงจุดนี้แหละครับผม ซึ่งมาฝั่งนี้นะครับลงที่จะไปหน้าห้างพันทิพย์นะครับเขาก็ทำโครงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนว่าจะเป็นแบบไหนนะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยัง เนี่ยครับจะเชื่อมกับสะพานลอยตรงนี้หน้าห้างพันทิพย์นะครับ ซึ่งฝั่งนู้นก็มาจากหน้าตลาดบางกะปินะครับก็มาเชื่อมตรงนี้ ซึ่งเราจะเห็นว่าก็ปูพื้นกระเบื้องแล้วนะครับตรงสะพานนะครับ เรียกว่ามีความคืบหน้ามากเลยนะครับผมอีกไม่นานก็คงจะแล้วเสร็จนะครับนั่นครับไปเชื่อมกับลานสกายวอล์กตรงนั้นเลยละครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ปูกระเบื้องแล้วเช่นกันนะครับ และไปเชื่อมกับลานสกายวอล์กตรงหน้าตลาดบางกะปิตรงนู้นแล้วครับผม แล้วถ้าใครจะไปห้างพันทิพย์ก็เดินสะพานลอยนี้ ไปได้เลยแล้วครับ เนี่ยครับอนาคตก็คงจะเปิดทางนี้เข้าห้างนะครับ ซึ่งก็ปิดช่วงโควิดนั่นเอง นี่แหละครับสะพานลอยที่เชื่อมหน้าพันทิพย์นะครับเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับไปทางนี้เลยซึ่งจะไปทางเดอะมอลล์บางกะปินะครับ ซึ่งที่ผมเดินริมฟุตบาทนี้ก็หน้าพันทิพย์นะครับก็มีของขายกันนะครับของกินของทอด อะไรอร่อยอร่อยนะครับมากันได้และเดินต่อไปเลยนะครับผม เดินข้ามถนนตรงนี้ไปก็จะเป็นพื้นที่ของตลาดบางกะปิแล้วนะครับเนี่ยใหญ่โตเลยนะตลาดบางกะปิถือว่าเป็นตลาดใหญ่ของโซนนี้เลยมีผลไม้มีผักมีของสดของคาวนะฮะ เยอะแยะเลย ซึ่งตอนนี้ก็ปรับ พื้นที่ค้าขายตรงนี้นะครับให้เป็นระเบียบมากขึ้นเพื่อรองรับความเจริญของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสกายวอล์กที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็จะขาขายเต็มเลยนะแต่นี้ก็จัดให้เป็นระบบระเบียบมากขึ้นนะครับ นี่ ตามป้ายนี้เลยครับผม เนี่ยครับจานละ10 บาท10 บาทนะครับ เยอะเลย เนี่ย ซึ่งมีหลากหลายเลยนะใครจะซื้ออะไรก็ไปทำกับข้าวอะไรพวกนี้ครับผม เนี่ยเข้าไปในตลาดทางนี้เลย ซึ่งใครจะซื้อไก่ซื้ออะไรไปขายเป็นเหมือนในร้านของชำนะครับที่ไปขายปลีกย่อยก็มาซื้อทางนี้ได้นะครับ ซื้อแล้วก็ไปขายแบบ จากนี้20ก็ไปขาย30ก็ได้ราคา เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นตลาดการเกษตรที่ใหญ่เหมือนกันนะของโซนบางกะปินี่แหละครับ ไปมาแล้วก็เข้าไปดูตลาดกันหน่อยนะครับผม นี่ครับตลาดบางกะปินะครับ ซึ่งมีคนมาซื้อผักซื้ออะไรไปทำกับข้าวเยอะเลยนะตอนเย็นๆนะครับผม เนี่ยครับผักเขาไม่แพงนะครับ นี่ยาวเลยครับตรงนี้ มีของสดนะฮะเข้าไปข้างในเยอะเลยนะ เมื่อออกมาหน้าตลาดนะครับเราก็จะเห็นแล้วครับนี่ลานสกายวอล์กที่ว่ากันนะครับ อยู่ตรง ทางแยกเข้าถนนศรีนครินทร์นั่นเองนะครับผม เนี่ยครับลานสกายวอล์กตรงนี้นะครับ แต่ไม่รู้ทางขึ้นลงจะสร้างตรงไหนนะครับหรือโน่นตรงโน้นก็จะเป็นสะพานลอยเลยครับ ฝั่งเริ่มต้นถนนศรีนครินทร์นะครับก็จะมีสะพานลอยลงนะครับและก็ทอดยาวไปจนถึงสถานีแยกลำสาลีนะครับจะผ่านคลองแสนแสบเพื่อลงสู่ท่าเรือคลองแสนแสบนะครับและก็ไปต่อจนถึงแยกลำสาลีนะครับเพื่อเชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับผมและก็สถานีลำสาลีนะครับต่อไปก็จะเดินสกายวอล์กมายาวได้เลยละครับผม ซึ่งจากลานสกายวอล์กหน้าตลาดบางกะปินะครับเราไปกันต่อนะครับ ไปทางโซนนี้แหละครับผมนี่ มุ่งหน้าไปทางโลตัสและก็เดอะมอลล์นะครับผมไปดูซิว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ซึ่งตรงนี้ก็กั้นนะครับไม่ให้คนเดินในถนนนะครับแต่เราดันเดินในถนนนะครับผม ซึ่งเราก็ต้องดูรถด้วยนะครับผม นะครับผม เป็นเกตตลาดบางกะปินะครับผม และเราจะเห็นว่าลานสกายวอล์กสร้างมาคืบหน้าเยอะมากแล้วนะดูสิเป็นโครงไปจนถึงนู่นแล้วนะ อีกไม่นานน่าจะแล้วเสร็จนะครับผม ว่ากันนะ ซึ่งตรงนี้เราผ่านหน้าโลตัสนะครับก็ทำเป็นสวนสาธารณะนะครับตรงต้นตาล4ต้นนี้นะครับผมนี่ก็ปรับให้สวยรองรับกับรถไฟฟ้าเลยทุกอย่างเจริญขึ้นหมดเลยนะครับ มีพื้นที่สีเขียวนะครับผม เดินต่อไปครับซึ่งโลตัสตอนนี้ก็มีตลาดอยู่นะครับผมเป็นเต็นท์เนี่ยแหละครับ ซึ่งก็มีกันตลอดแหละแต่บางช่วงที่มีงานอะไรก็จะเอาเต็นท์ออกแล้วค่อยๆมาตั้งใหม่นะครับผม หน้าโลตัสก็มีงานกันอยู่นะครับใครจะมาก็มาได้นะครับ นี่เราเห็นสะพานสกายวอล์กนะครับที่เชื่อมกับโลตัสนะครับก็ทำมาต่อมาถึงตรงนี้แล้วเสร็จแล้วนะครับรอที่จะเชื่อมเข้าสกายวอล์กที่อยู่กลางถนนนะครับลงใต้สะพานข้ามแยกบางกะปินะครับ ซึ่งถ้าเรามาจากหน้าโลตัสนะครับยาวมาถึงตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมกับสะพานลอยนะครับผมซึ่งสะพานลอยนี้อยู่หน้าเดอะมอลล์นั่นเองนะครับและก็เชื่อมเข้ากับน้อมจิตด้วยล่ะครับผม แน่ซึ่งหน้าเดอะมอลล์ก็มีสะพานลอย2ตัวนะหัวท้ายเลย ฝั่งโน้นก็มีสะพานลอยเหมือนกันนะครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เชื่อมกับสะพานหน้าเดอะมอลล์นะครับผม ซึ่งสะพานนี้ก็จะเชื่อมเข้าน้อมจิตและก็แฮปปี้แลนด์นั่นเอง นี่คือห้างแฮปปี้แลนด์นะครับผม และฝั่งนี้ก็น้อมจิตนะ ตรงนี้คือแฮปปี้แลนด์สตรีทนะครับจุดเชื่อมต่อระหว่างห้างน้อมจิตนะครับผมกับห้างแฮปปี้แลนด์นะครับซึ่งเป็น จุดที่มีของกินเยอะแยะมากมายเลยนะครับ นี่ยาว สองข้างถนนเลยนะครับผมและข้างในก็เป็นศูนย์อาหารนะครับผม นี่ของกินเยอะเลยมาเดินกันได้นะครับตอนเย็นๆนะครับผม สตรีทแฮปปี้แลนด์นั่นเอง จุดนี้คือศูนย์อาหารแฮปปี้แลนด์นะครับมีของกินมากมายเลย ใครหิวก็แวะมากันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาขึ้นหน้าไปถึงไหนแล้วครับ นี่แหละครับจุดที่จะเชื่อมกับสะพานนะครับผมตอนนี้เขาปิดอยู่นะครับผม เพราะเขากำลังเร่งก่อสร้างกันอยู่นะครับเมื่ออนาคตเมื่อเปิดก็จะเอาราวเหล็กนี้ออกนะครับผม และเราก็เดินกันต่อไปจุดนี้เปิดใช้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นเฟสแรกนะครับที่มาจากสถานีบางกะปินั่นเองยาวเลยครับผมเนี่ย เขาเชื่อมกันตรงนี้แหละครับผม เนี่ยถ้าจะเข้าเดอะมอลล์ก็เดินเข้าสะพานนี้เลยครับผม ไปดูกันนะครับผม นี่ตรงหน้าเดอะมอลล์นะครับนี่เขาทำเป็น curve เป็นน้ำตกหรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูว่าแล้วเสร็จแล้วจะเป็นยังไงครับ ซึ่งสวยงามมากเลยนะครับผม ถ้าแล้วเสร็จแล้วคงจะแบบโอ้โหอลังการใช้ได้เลยนะครับ เนี่ย ถ้าเดินเข้าเดอะมอลล์ก็เข้าทางตรงสะพานลอยนั่นเลยละครับผม นะ พอสุดตรงนี้ครับแล้วสะพานลอยแล้วก็เชื่อมกับ ทางเข้าเดอะมอลล์นะครับถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะไป น้อมจิตนะครับผมและตรงกลางก็จะเลยไปตรงนุ่นโลตัสเลย และจุดหน้าเดอะมอลล์นี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของสกายวอล์กที่มาจาก สถานีบางกะปินะครับผม ก็เรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นเลยครับผมนะ นี่เดินไปทางนี้เลยนะครับผม ซึ่งเราก็จะผ่านตรงไหนล่ะสกายวอล์กนี้ก็จะผ่านตรงตะวันนานะครับแต่ไม่มีทางลงเด้อ ซึ่งวิวข้างๆเราก็จะเห็นสะพานข้ามแยกบางกะปินะ และก็ตลาดตะวันนานะ ซึ่งเขาจะเปิดช่วงเย็นๆนะข้างหน้านี้เป็นกับข้าวนะ มีของกินมากมายเลย ซึ่งก็จะมีวัยรุ่นมาเดินกันนะ กินซื้อกับข้าวกินเสร็จก็เข้าไปในตะวันนาซื้อเสื้อผ้านะ ซึ่งเมื่อก่อนตะวันนาถือว่าเป็น จุดซื้อเสื้อผ้าที่ยอดฮิตมากที่สุดเลยนะครับผม แต่ปัจจุบันก็เรียกว่าซื้อออนไลน์ซะเยอะนะครับ การมาเดินตะวันนาก็เลยน้อยลงทำให้ห้างแบบเบาๆวิวๆกันบ้างครับผม แต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวสักพักคงจะฟื้นตัวนะครับ เมื่อว่าคนซื้อของออนไลน์ไม่ตรงปกมากก็มาซื้อในตลาดนะครับตรงปกแน่นอนเพราะเราสามารถลองได้นั่นเอง นี่ก็กำลังจัดตรุษจีนนะฮะ นั่น ใหญ่เลยยิ่งใหญ่ ซึ่งแดดล่มลมตกแบบนี้นะครับก็แสงสวยมากเลยนะครับผมน่าจะมาถ่ายรูปกันได้นะ และฝั่งนี้เราก็จะเห็นสะพานข้ามแยกบางกะปินะ นี่ ถือว่าวิวใช้ได้เลย ถ้าไม่มีรถไฟฟ้าเราไม่ได้เห็นวิวสูงๆแบบนี้นะ ซึ่งจุดนี้นะครับจากสกายวอล์กนะครับถ้าเราจะไป สถานีบางกะปินะครับก็จะมีลิฟต์เข้านะครับหรือไม่ก็เวียนไปขึ้นบันไดเลื่อนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะครับผม หรือถ้าจะลงตะวันนาก็ลงลิฟต์ลงข้างล่างหรือเดินลงบันไดก็ได้นะ นี่ครับ จุดนี้คือจุดเชื่อมของสกายวอล์กจุดแรกเลยนะครับ จากสถานีรถไฟฟ้าบางกะปินั่นเอง เนี่ยครับลิฟต์ตรงนี้เลย แต่เราไปบันไดเลื่อนดีกว่านะครับ ประหยัดไฟ ใช่หรือเปล่านี่เวียนทางนี้เลยเราจะไปบันไดเลื่อนขึ้นไปสถานีบางกะปินะหรือจะเดินก็ได้ แต่บันไดเลื่อนดีกว่า ขึ้นไปแล้ว พอเราขึ้นมาข้างบนเราจะเห็นเดอะมอลล์นะเดอะมอลล์ก็ทาสีใหม่แล้วนะเป็นสีขาวเทานะครับแบบหรูเลยซึ่งเปลี่ยนชื่อห้างใหม่เป็น M Life Store นะฮะจากเดอะมอลล์เป็น M Life Store ซึ่งภายในก็หรูหราเลยนะผมเคยพาไปดูแล้วลองไปดูคลิปย้อนหลังนะครับผม นี่คือสะพานข้ามแยกบางกะปิ ที่ก็เปิดนะครับผมข้างล่างก็เป็นสกายวอล์กที่เราพามาเมื่อกี้ครับไปเราเข้าไปในตัวสถานีกันดีกว่า ฝั่งนู้นคือฝั่งลงอีกข้างนะครับที่มีลิฟต์มาเป็นสวนป่าเลยนะ โอ้โหร่มเย็นเลย นะครับรถจะติดมากเลยนะครับตอน เย็นๆนะครับซึ่งน้อยคนที่จะขึ้นสะพานข้ามแยกบางกะปินะส่วนมากเขาจะไปตามแยกแฮปปี้แลนด์นะครับผมและก็แยกบางกะปิก็เลยไม่ต้องขึ้นสะพานข้ามแยกนะครับก็เลยรถติดแบบนี้นะครับ ไปเข้าในสถานีกันนะครับซึ่งวันนี้ผมพาไปตั้งแต่นู่นแยกนิด้าเลยนะครับตอนนี้ก็จะเย็นแล้ว ตั้งแต่บ่ายๆถึงเย็นเลย ถือว่าสะพานสกายวอล์กนี่ก็ไกลอยู่นะ1 กิโล 4นะครับหรือกิโลครึ่งเลยนะครับผมถ้าแยกไปก็เกือบ2 กิโลกว่าเลยนะครับถ้าแยกไปที่ ลำสาลีด้วยนะครับผม ซึ่งบันไดนี้ที่ขึ้นสถานีตรงนี้คนก็สงสัยนะว่าเขาไว้ทำไมเหรออ๋อ ก็เป็นบันไดฉุกเฉินนะครับเผื่อเหตุอะไรก็ขึ้นลงตรงนี้ได้แต่ถ้าไม่มีเหตุอะไรก็ขึ้นได้เฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับซึ่งจะเชื่อมกับสถานีข้างบนเลย ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายบันไดหนีไฟนั่นแหละครับ ไปกันต่อนะครับซึ่งสถานีบางกะปินี้ถือว่าสูงใช้ได้เลยนะเพราะเราต้องข้ามแยกบางกะปินะครับเวลาลมพัดก็จะเย็นเหมือนอยู่บนภูเขาเลย นะครับ ซึ่งก็มีป้ายประกาศเยอะแยะมากมายเลยนะอ่านกันได้ ซึ่งถ้าเราเข้าในตัวสถานีเราก็ต้องผ่านเครื่อง ตรวจอาวุธตรงนี้นะครับ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของสกายวอล์กบางกะปินะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม และคลิปหน้าผมจะพาเพื่อนๆไปชมอะไรกันคอยติดตามกันนะครับ ซึ่งคลิปผมนานๆจะได้ลงหน่อยนะครับผม แล้วว่า ไม่รู้จะลงอะไรเหมือนกัน <laughs> เอาที่แบบ อยู่ในกระแสหรือที่คนอยากรู้นะครับผมในจุดที่ผมสามารถไปถึงได้นะครับผม ฝากช่องเล็กๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ นี่คือบรรยากาศยามเย็นนะครับของสถานีบางกะปินะครับเราจะเห็นแมคโครและก็เดอะมอลล์นะครับฝั่งนี้นะครับผมและเราก็เห็นคลองนี่ครับโอ้น้ำใสเหมือนกันนะคลองระบายน้ำตรงนี้นะครับซึ่งเชื่อมกับคลองแสนแสบนะครับ และตรงนี้ก็คือตะวันนา2นะครับซึ่งมีตีน้อยและเห็นคอนโดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และก็แมคโครนะครับผม และก็เดอะมอลล์นั่นเอง แล้วก็มีตะวันนาด้วยนะ นี่คือวิวสวยมากเลยนะตรงนี้ เหมือนเราอยู่บนภูเขาเลยนะ ซึ่งเราเห็นความเจริญเยอะมากมายเลย มีคอนโดขึ้น เยอะเลยครับผม และบางคอนโดก็ต้องทาสีใหม่นะครับ เพราะว่า สถานีรถไฟฟ้านี้ก็จะเห็นนะครับ ก็จะทำให้ดูโทรมไปก็เลยต้องทาสีนั่นเอง ฝั่งนึงก็มีคอนโดใหม่นะครับผม นี่คือสถานีบางกะปินะครับ ซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายของรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบนถนนลาดพร้าวก่อนเข้าสู่ศรีนครินทร์นะครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย